สดชื่นแล้วครับ
งั้นข้าจะ
ตอน
เจ้านะ
เล่นตุ๊กตาสั่งเยอะ
มีชายอยู่ห้า ชายคนที่หนึ่งเลี้ยงสุนัขไอ้ด่างขาด้วน พูดว่า
ทุกคนกำลังรออยู่โนบิจังโดเรจังรอแป๊บหนึ่งสิ
ไอ้ด่างมี ชายคนที่ เลี้ยงสุนัขไอ้แดง
อะไรหรอ
พูดว่าไอ้แดง
เอาเถอะนะ
ชายคนที่สาม
แต่ว่า
พูดว่าหมาทุกตัวมีสามขา
มาเถอะ พวกเรากำลังยุ่งอยู่ด้วย
หมาทุกตัวมีสี่
สวัสดีค่ะ
ชายคนที่ห้า
สวัสดีจ้าเล่นกับมิจังหน่อยสิ
หมาทุกตัวมีสี่ขา ยกเว้นหมา
พ่อคะไปเล่นกัน
ใครเป็นคนฉลาดที่
หนูเอามาจากบ้าน
ใครโง่
เล่นตุ๊กตา
เจ้า
พวกเราโตกันแล้วไม่เล่นตุ๊กตาหรอก
คนเรานั้นดูจากภายนอก
น่าอายตายไป
รู้หรอกว่าใครโง่หรือว่าใครฉลาดแต่พอตรวจดูภายในสมอง ก็จะพบว่าความคิดความอ่าน
โธ่อย่าเย็นชานักแล้วไปเล่นเลย
การจะรู้ว่าใครคิดแบบใดต้องดูที่
รู้แล้วค่ะช่วยไม่ได้
พฤติกรรมที่เขานั้นแสดง คืออย่างแรก
นี่ตุ๊กตาแอนนาเบล
เป็นคนขี้เกียจไม่ชอบฝึกกระบวนการคิดไม่ชอบระบบ
นี่พวกเธอ
อยากได้อะไร
มากินข้าว
ง่ายๆก็อย่างเช่นตัวเจ้า
อ๋อ หลวงปู่ก็
อย่างที่สองก็
โธ่พูดว่าจะทานแล้วนะสิ
เป็นคนคิดที่จะเอา
จะทานแล้วค่ะ
เองใจแคบทำอะไรก็ไม่สมดังใจจึงเกิดอารมณ์โมโหง่ายโกรธ
เอ้าเชิญได้เลย ถ้ามีใครมาเห็นในสภาพแบบนี้
นินทาอาฆาต
ให้ตายสิ
ก็ใช้กำลังแทนสมอง
โนบิตะยังไม่มาอีกหรอ
เป็นคนไม่มีเหตุผล
ซื้อเนโอละแย่แล้วถ้าเห็นโดนหัวเราะเยาะแน่เลย
เขาคิดแก้ปัญหาหลายชั้นไม่ได้เหมือนเชือกที่พันสเปะสปะจะดึงออกมาใช้งานอะไรก็ได้
พวกคุณกำลังทำอะไรในที่แบบนี้
จริงด้วยครับ
อย่าง
อย่าเสียงดัง
เป็นคนไม่รู้จักบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้ไม่รู้จักตำแหน่งของชีวิตว่าควร
อย่ามาตรงนี้นะ พูดอะไรกันรีบเข้ามาในบ้านเลยนะ แต่ว่า
อะไรในที่สุดก็ไม่รู้อนาคตของตัวเขาเอง ส่วนชายคนที่
ครับ รู้แล้วครับ
มีสมองที่คิดเป็นระบบคือขยัน คิดที่จะ
นี่ของหวาน
มีเหตุผล
ลองกินดูสิ
และรู้จักบุญคุณคน
ทีนี้ผมเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วครับหลวงปู่
อืม
แย่แล้ว
ดี
น่าสนใจนี่
ตามข้ามาจะให้เจ้า
ไปเรียกทุกคนมาดูด้วยดีกว่า เป็นเรื่องแล้วยังไงหนีกันเถอะ
สวยงามเป็น มีห้า
จะไปไหนกัน
กันพิเศษ
อ้า
เตรียมตัวสอดคล้องลง
ที่ใจร้าย
นี่ก็เป็น
โนบิตะ
นอกสิ
ไม่เล่นตุ๊กตาแล้วหรอ
สเปะสปะ
รีบๆออกมาสิ
สมมุติว่า ธรรมชาติสเปะสปะ เจ้าลองนึกภาพซิว่ามันน่ะน่าสนุกน่ากลัวขนาดไหน
พ่อทำไมถึงไม่ยอมเล่นกันนะ แต่ว่า
ดอกไม้ก็ไม่สวย สัตว์ต่างๆก็จะประหลาด
จริงสิใช้เจ้านั่นดีกว่า
ซีกซ้ายซีกขวาไม่สมมาตรไม่สมดุล
มิจังเอาตุ๊กตามาสิ
หาความแน่นอนอะไรไม่ได้
หุ่นยนต์โครงกระดูก
และเราโชคดีที่ธรรมชาติมีระบบ
มันคืออะไรหรอ ถ้าใส่สิ่งนี้ลงไปในตุ๊กตานะ
มีแต่มนุษย์บางคนเท่านั้นที่มีความคิดสเปะสปะ
こうやって。
เจ้าจะเห็นว่าดอกไม้
แบบนี้หรอ
มีห้ากลีบเท่ากัน หากเป็นรถบอลมีสามกลีบเท่า
เสร็จแล้ว
จัดเรียงเป็นระบบลงตัวเป็นไงบ้างสวยแล้วหรือยังล่ะ
สวยแล้วครับหลวงปู่
เราต้องใช้หนึ่ง
ตุ๊กตาขยับเองได้ด้วย
ต้องใช้สมาธิ
สุดยอดเลยท่านี้ก็เล่นไปคนเดียวได้แล้วใช่ไหม
สามจะต้องอดทนยอมใช้เวลา
โนบิตะทำอะไรนะ
แต่ถ้าเจ้าต้องการติดให้เร็ว
ไง
จำเป็นต้องติดตามให้ชำนาญเท่านั้นเองถ้าเจ้าใช้สมาธิ
ขอโทษที่ให้รอโนบิตะ เลิกเล่นตุ๊กตาแล้วหรอ
ผลงาน ก็เป็นแบบนี้ถ้าใครเพิ่มเชาวปัญญา
พูดถึงอะไรนะ
ความ
พวกฉันจะไปเล่นตุ๊กตาได้ไง
ให้พัฒนาสุดๆธรรมชาติก็จะช่วยเพิ่มความฉลาดอีกเท่าตัวเหมือนมีปาฏิหาริย์
ถ้างั้นทุกคนมาเล่นกันนะ
ถึงมีสมองอัจฉริยะ
นี่แหละครับ
ปล่อยฉันลงนะ
ข้าไม่ได้
เราย้ายไปเองได้ไม่ต้องห่วง
แล้วข้าจะบอกอะไรให้อีกอย่างนะ
ยังไงก็ตามที่นี่คือบ้านหรอ
ความโกรธหรือความโง่จะทำให้คิดอะไรไม่ออก
หลังคาก็ไม่เห็นมีแย่เลย
และก็แก้ปัญหาไม่ได้
ไม่มีเตียงหรือลิ้นชัก
เจ้า
โต๊ะทำงานกับทีวี
และใจ
งั้นหรอ
และใช้สมองแก้ปัญหาอย่าใช้แต่
วันนี้ฟิตมาก
ขอบคุณมากครับหลวงปู่
อย่าไปไกลนักล่ะ
ต่อไปนี้ผมจะไม่โกรธง่ายแล้วล่ะครับ
พี่คะ มิจัง หนูต้องการบ้านให้ตุ๊กตาเตียงกับทีวีด้วย
人形のくせにそんなこと言うの？
หมายถึงตุ๊กตาพวกนั้นหรอ
おいおいはい。
แล้วก็โต๊ะแบบนั้นไม่มีหรอก
แล้วล่ะสิ เออ
เข้าใจแล้ว จะลองทำไรดู
โอเค
จริงหรอ
お人形の家具？
เฟอร์นิเจอร์ตุ๊กตา
ไหนอ่ะไม่เห็นมีคุณครูเลย
เดี๋ยวจะรีบคืน
えーっと確か
ไม่แน่ใจ เจอแล้ว
ครูตัดสินใจให้รางวัลไม่ถูก
เยอะเลย
ทั้งสองคนทำเหมือนกันแต่จะต้องมีคนหนึ่งที่ลอกเพื่อนเอาแบบนี้นะครูจะให้เป็นรางวัลใหม่นี่
แต่ว่าจะเอาไปทำอะไรกัน ฉันไม่ได้จะใช้มันนะให้ตุ๊กตาใช้
ให้ทั้งสองคนทำใหม่
ไม่ไหวไม่ไหวไปมาสิบบ้าน ในที่สุดก็ได้มา เป็นบ้านที่วิเศษจัง
เอาล่ะ
เท่านี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหม
เราก็ได้ผู้ชนะแล้ว
เฟอร์นิเจอร์อื่นๆก็มี
ขอบคุณครับ
เตียงนอนก็ไม่เลวนะ ตกลงแบบนี้แหละจ๊ะ งั้นไปเล่นแล้วนะ
หัวข้อต่อไป
งั้นมากินข้าวกันนะ
ต้องบิดให้เป็นรูปสัตว์ชนิดใก็ได้สวย
จะทานแล้วนะ
การบ้านมานะ
นี่ไปเล่นกันตอนนี้เวลาอาหารนะงั้นกินเสร็จแล้วไปเล่นกัน
遊ぶ前に宿題を
ต้องทำการบ้านก่อนไปเล่น
แต่เราขอ
หลังจากทำความสะอาดนะ
สอนให้นะ
งั้นเสร็จแล้วใช่ไหมมาเล่นกัน ขอไปช็อปก่อนจะมืดเอานะ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไปสิ
นี่แหละ กฎการสมมาตร
จะลุยทีเดียวเลยนะ นี่ โอเคโอเค พี่คะ มิกจังคราวนี้อะไร
อิงปุ๊อิงปุ๊
รถคันนั้น
กันเรารู้วิธีทำ
เจอแล้ว
สัตว์แล้ว
ถ้าไม่เล่นกับมิจังจะมีปัญหาเอานะ แต่มีแค่ชุดเดียวก็ไม่สะดวกนะ ฉันก็อยากเป็นแฟชั่น งั้นถ้าซื้อเสื้อผ้าให้แล้วจะเล่นด้วยไหม ตกลงจริงเหรอ ของฉันด้วยค่ะเข้าใจแล้วออกให้หน่อย
มากเลยครูจะให้รางวัลทุกคนเลยก็แล้วกันนะ
อยากได้หนังสืออ้างอิงล่ะ กระตือรือร้นกับการเรียนจังก็ต้องการเข้ามหาลัยดีๆอ่ะเนอะ เปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วเพราะงั้นและต้องเปลี่ยนทรงผม อันนี้ ขอบใจนะ พอใจแล้วใช่ไหม กลับบ้านแล้วไปเล่นกับมิจังนะ ยังมีอีกหลายที่เลยที่อยากไป ฉันอยากไปดูหนัง แล้วก็ห้องสมุด อย่าพูดงั้นเลย เข้าใจแล้วจ้ะ งั้นกลับบ้านกัน
สอนการคิดเป็นระบบให้ โอ๊ยไม่เอา
ดีจังเลย
ชอบคิดข้าเบื่อที่จะทำอะไรบางอย่าง
โยเซ่ เดี๋ยวกัน อันตราย
เพื่อนที่มีความคิดสเปะสปะ ชีวิตก็จะสเปะสปะไม่เจริญก้าวหน้า
ไม่ได้นะข้างนอกอันตราย ขอโทษจ้าเอาล่ะกลับบ้านกันเถอะ
นั่นคือความสุขของมัน
ท่านี้ก็โล่งใจได้แล้วนะพวกนั้นจะเป็นเพื่อนเล่นของมิจังเอง นี่ จะเล่นอะไรกัน ถ้าเล่นตุ๊กตาได้ก็ดีนะ
เอ็งฟังข้าพูดก่อน
น่าสนใจนี่ เล่นตุ๊กตากันเถอะ ก็เพราะเธอเป็นตุ๊กตาไม่ใช่หรอ ก็ไปเอาตุ๊กตาตัวอื่นแทนสิ
การเดินก็จะสเปะสปะเสพมาก
ตุ๊กตาตัวอื่น ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ไปดูทีวีดีกว่า พรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวแล้ว เข้าใจแล้ว มาเล่นตุ๊กตากันเถอะ
ดี และพวกบ้าการพนันเดี๋ยวค่อยมาก็ไม่แน่
เอาล่ะ เอาล่ะ พี่ขา
บางคนหมดตัวไม่มีเงินซื้อข้าวกิน
อีกแล้ว
ก็แอบมาขโมยเงินพ่อแม่เราไป
อะไรกันนะ
หรือเป็นโจร
ใช่ครับอยากจะให้ช่วยจริงๆช่วยไม่ได้อะ
และสุดท้ายที่ชั่วร้ายที่สุด
เดี๋ยวรีบกลับมานะ
พวกชอบคอร์รัปชันคนพวกนี้ไว้ใจไม่ได้ ส่วนคนที่มีอำนาจให้เงินเดือนมัน
พวกโนบิตะมั่วไปทำอะไรอยู่กัน
คนที่จ้างเป็นตัวแทนเรา บางคนก็คอร์รัปชันเช่นกัน พวกนี้มักจะเหมือนปลวกที่เข้ากัดกินไม้บ้านเรารู้ตัวอีกทีก็บ้านผุ
เอาล่ะมากินข้าวกันเถอะ มันอร่อยสินะอ้าว
แทนชาติเราพังพินาศล่มจม
อ้าปากหน่อย
ไม่
อร่อยจังเลย
เราต้องไปเลือกตั้งพวกมัน แล้วต้องรับมือพวกมัน
อย่าไปมองเลยนะ
ちゃんと食べましょう。
กินดีๆนะ บอตุ๊กตาแบบนี้ไม่เอาด้วยแล้วพอสักที
ทรยศวางแผน